สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับอ้อยในช่อง Aoi nurse story เช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อยจะพาทุกคนมากินส้มตำนะคะ ทุกคนก็รอบนี้ขออนุญาตพูดภาษาอีสานนะคะ เพราะว่ากินส้มตำเนาะวันนี้อ้อยตำเองนะคะ เป็นตำสึนามินะคะ ตั้งชื่อมันเองว่าสึนามิก็คือมันจะเป็นพวก ตำพวกตำทะเลนะคะ ทุกคนแล้วก็มีผักเยอะแยะมากมาย มีคะน้าด้วยนะคะ ทุกคนคะน้าฮ่องกงนะคะ แล้วก็มีสลัดแล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีซุกินีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นดักแด้บ้านเฮาเนาะมีดักแด้น้ำเนาะแล้วก็มีจิ้งหรีดนะคะ ทุกคน กิริดบ้านเฮาเนาะ มีปูนาด้วยนะคะ ทุกคนมีปูนาด้วยนะคะ มีปูนาด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ intro มา
Bitch, I did it, I made it, I'm loved and I'm hated. I started from the bottom.
โอ้ยอันนี้ก็เป็นตาแซ่บให้เนาะ กุ้งสดๆ มีผักบุ้งพร้อม สดน้ำตำบักหุ่งมึงดูล่ะมันแซ่บบ่ ละมุนลิ้น มันมีความเผ็ดจักหน่อยเนาะทุกคน เพราะว่าคือตำเผ็ดแต่ว่าปกติบ่ใจกินเผ็ดปานนี้เด้ มันมีกระเทียมโทนนำเด้ทุกคน เข้ากันค่ะกับตำบักหุ่ง หอยแครงเนาะ หอยแครงก็แซ่บคัก มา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 กินกันทุกคน แซ่บคักแซ่บแห้ง หิวข้าวพร้อมละ บ่ทันได้กินของตั้งแต่มื้อเช้าแล้ว กลืนนี่ก็แซ่บเนาะ ของอีสานทุกอย่างแซ่บหมดเด้อ ตำบักหุ่งผู้ใดว่าตำเองมันบ่แซ่บแซ่บคือหยังนี่เด้อ มักเผ็ด ก็ใส่เผ็ด มักนัวก็ใส่ปลาแดกหลายๆมักส้มก็ใส่หนักนาวหลายๆก็ส่ำนั้นตั่วเนาะ ตำเองนี่ แซ่บสุดยอดอีหลี กินปูนาเอา <coughs> ขออนุญาตทั้งกินทั้งเว้าเด้อ วิสิดีใส่ตาเจ้าของ แซ่บหลาย ขนมเส้นก็แซ่บ กับตำบักหุ่งเข้ากันคักเลย ทุกคนเห็นอ้อยไปจัดฟันมาบ่ ปกติแล้วก็บ่อยากจัดฟันดอก แต่ว่าอ้อยน่ะบ่ใส่รีเทนเนอร์ ฟันมันเลยเก๋ ฟันเลยบ่งามคือเก่าเลย เอ้ย จำเป็น ต้องได้ไปจัดฟันใหม่ซ้ำ เสียเงินอีกรอบ ซดน้ำมันเบิ่งก่อนนะ บักพริก <laughs> เผ็ดอยู่เด้ เบิ่งขนาดกันนะทุกคน ใหญ่กว่าหน้าอ้อยอีก มันกินจั่งใดล่ะนี่เนาะ มันกรอบส่ำใด ใหญ่คักปานนี้เนาะ อวบๆ ซะล่ะ ใส่เบิ่งก่อนดู กินกับตำบักหุ่งดู มันแซ่บบ่ ป๊าด ขามันคือแบบ ลำต้นมันแหมทุกคน เหล็กหลุดซะเนาะ ถ้าเกิดเหล็กหลุดเนี่ย หมอสิว่าบ่ หัวแต่เฮ็ดมาหมู่บ้านนี้เลย หวานคัก ไปตลาดเห็นคุณยายแล้วนางขายเลยอุดหนุนเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกเอง ปลอดสารพิษ แซ่บครับทุกคน ดักแด้ กรอบดีครับ เรื่องติดเหล็กจัดฟันคือกัน ได้ติดแต่ฟันทั้งเทิงแหมทุกคน กลับมา แล้วถามหมอ อ๋อ คุณหมอ ที่เฮ็ดแต่แก้วทั้งเทิงหายนะ หมอก็เลยว่า มื้อนี้หมอบ่สะดวก นัดมาวันหลัง เอาตามความสะดวกของคุณหมอบ่หือ แต่คลินิกนี้เฮ็ดดีทุกคน คุณหมอเราเฮ็ดดีอยู่ คุณหมอเราก็สิบ่ว่างอีหลีแหล้วเนาะ ติดแต่เหล็กเทิงๆให้วันที่26เด้อว่าซั่นหมอว่า จังนัดมาใหม่ว่าซั่นน่ะ ก็สิได้ตามหมอว่าตัว หมอบอกก็อย่ากินของแข็งเด้อว่าซั่นมันกินของแข็งอย่ากินของเหนียวเหล็กมันสิหลุด เคยมีประสบการณ์อยู่วะ เคยจับมาแล้วรอบนึงเนาะ หลายๆจักสิกินหยังเตี้ย อยากคุณน่าอร่อย กินไปกินมาเสือก็เลิกขึ้นเลิกขึ้นก็บ่มันส่งมันละ ผักบ้านเฮาอ่ะปลอดสารพิษเมิดเลย แซ่บ กระเทียมโทนนี่ทุกคนกระเทียมโทน ปกติบ่ได้กินเผ็ดปานนี้ หิวข้าวคักความคือใดบ่นี่เพิ่นกินแซ่บคัก ตำบักหุ่งอิหยังมาตำแซ่บฮ้ายมาเนี่ย ตอนก่อนหน้านั้นเนาะ ผักแพงแพง พอหลังจากปีใหม่มาผักมันเริ่มหลายขึ้นเนาะแล้วมันก็เริ่มถูกลง เจ้าก็ถามว่า มันยังแพงบ่ก็แพงคือเก่า กินบ่ทันได้เหมือนจักเทื่ออยู่ ขนาดนี้ก็ได้ น่ะยังมันใหญ่คักใหญ่แน่ ทั้งใหญ่ทั้งหวานกรอบพร้อม สดน้ำมันก่อนดู สดน้ำปลาแดก สดปลาแดกก็แซ่บปานนั้น หอยแหม มาแซ่บแท้ อีปูมันก่อนนะ ขาปูก้ามปูติเขาเอิ้นก้ามปูเนาะ กระเด็นใส่ตาเจ้าของซ้ำซา จั่งใดจั่งสิกินหมด แซ่บปานนี้ <laughs> หลายปานนี้ก็บ่ว่า <laughs> ตำเผ็ดคักเด็ดแน่ ซูกินี่เนี่ยเนาะ กะ ถ้าเกิดต้มก็บ่ต้องไปต้มโดน เขาว่ากินสดก็กินได้แล้วทำ ด้อยก็ไปต้มอยู่แต่อ้อยไม่ได้ต้มโดนเนี่ย ถ้าเกิดต้มโดนนะเคยต้มโดนแล้วมันเปื่อยมันบ่แซ่บ พอให้มันกรุบๆเนี่ยมันแซ่บอีหลีนะมันแซ่บพอดีเลย แม่ก็บอกอยู่เด้ แม่ก็ว่า โอ๊ยบักพริก <laughs> แม่ก็บอกว่าก็ลงคลิปมันมีสาระแหน่ว่าซั่น <laughs> กินตำบักหุ่งมันมีสาระตรงใด แซ่บกระดอตำเองเพราะว่า โซ่ฝีมือพุ่นเด้นี่ แม่ว่าเป็นฮอดพยาบาล โรคอิหยังที่มันเกี่ยวกับพยาบาลนะแม่ แม่เจ้าก็ว่าไปเนาะ มื้อที่พร้อม สิลงหรอแม่ที่มันเกี่ยวกับพยาบาล บอกว่าแม่ก็บอกแม่ว่าเออ รอต่อไป ลงให้ดอกอ่ะ มันเกี่ยวกับพยาบาลนั่น ตอนนี้กะ ให้ลงไร้สาระก่อนก็ได้ดอกเนาะ <laughs> แซ่บคักทุกคน บ่ทันได้หมดอยู่เด้อเนี่ย ตักงามนี่แหละมันสิหมด น้ำมันหวานคัก ไงคักไงเนี่ย แซ่บพร้อม ผักแซ่บคุณแม่ สลัดกับกรอบๆค่ะ ปลูกเอง คนที่บ้านปลูกเอง ตู้ตะกินี่นี่ก็ปลูกเอง งั้นก็เฮากับพบกันในคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อ